สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันตอนเย็นๆนะคะ โอ้ย อุตส่าห์ฝนตกฟ้าร้องกลับมาอาจารย์ก็จะรีบมาเพราะพี่น้องก็คอยแล้วก็พี่น้องที่บอกว่าคอมเมนต์ไว้ตลอดเลยว่าให้อาจารย์สอนสูตรบนหน่อย ขอเวลานิดนึงนะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้รับปากนะรับปากว่าจะสอนนะ สอนทุกขั้นทุกตอนนั่นแหละคนที่อยากได้อยากเห็นนะคะแล้ววันนี้ก็เอาสูตรมาให้เนาะสรุปสูตรให้นะคะวันนี้ก็จัดมาตามสเต็ปนะคะใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ พี่น้องที่ได้พูดไว้บ่นไว้บางคนก็ได้บางคนก็ขาดทุนคนที่อยู่ข้างนอกก็แสนสาหัสก็ขอโทษจริงๆเนาะมันไปออกใน VIP เท่านั้นเองอาจารย์ก็จัดไว้ให้ใน VIP แล้วก็อันนี้ก็ตามสเต็ปเกี่ยวกับ สูตรเนาะในสูตรแต่เพียงว่าหลักวิ่งเราจัดให้พี่น้องไม่ตรงเท่านั้นเองเนาะอันเนี้ยที่แล้วเนี่ยก็เข้าเนี่ยเอาไว้หลักหน้าเหมือนกัน2ไม่มา9ก็มาเห็นไหมคะเนาะ9ก็มาเนาะแล้วอันนี้มันอยู่ด้วยกันน่ะมันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ ก็เข้าอ่ะอันนี้แคปได้เลยค่ะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะต่อเอาไว้หน่อย แล้วก็พี่น้องถามถึงกาแฟนะแล้วก็พี่น้องอาจารย์ก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะตอน พี่น้องถามทักถามไปนะคะแล้วก็ดูสลิปดูบินส่งไม่ให้ไม่ได้แต่คิดว่าป่านนี้ก็คงจะเดินทางใกล้ถ้ายังไม่ถึงก็ใกล้ถึงแล้วพรุ่งนี้เช้ารอหน่อยเหมือนกันนะถึงแน่ๆกาแฟเนาะก็บอกแล้วทุกคนต้องสั่งให้รวดเร็วนะถ้าช้าเดี๋ยวเวลาเขาเดินทางล่าช้าพี่น้องก็จะ ขาดช่วงนะ วันนี้ทำมาให้2เลยนะอันนี้ก็จะเขียนไว้นะ100บวก7นะอันนี้10ลดแต้มนะอ่ะแคปได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ ยังไม่ได้ทำก็ยังไม่ต้องดูกันแต่อันนี้ก็ทำไว้แล้ว <coughs> ต้องขออภัย อันนี้ทำไว้แล้วนะคะที่แล้วเข้าเนาะ690เนี่ย อันนี้มัน6มัน5มัน5เข้า90นะเข้า0เข้า9 <coughs> หลักร้อยไม่เข้าหลักร้อยเข้าแต่ เป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายเนาะ อย่าลืมนะแคปไว้ใครอยากรวยอยากเข้ามาไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปเล่นที่อื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วก็บอกว่าไม่มีเงินเข้า VIP อันนี้เสียดายนะ ฟังพูดแล้วเอาใช้ที่อื่นเยอะแยะแล้วเงินเศษเงินตรงเนี้ยพี่น้องไม่กล้าเข้ามาหยิบเงินล้านเงินแสนเนี่ยโหเสียดายนะเสียไปแล้วอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อ่ะ แล้วก็ชุดคัดเล่น อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ คัดเฉพาะที่เลขที่ชอบเท่านั้น เลขไม่ชอบไม่ต้องเอาไป แล้วก็เล่นแล้วก็อย่าลืมกลับทุกครั้งนะ บางท่านนะเล่นนะรักอะไรก็รักตัวเดียวไม่กลับ กลับซะหน่อยเนาะ กินข้าวไม่กินกลับไม่อร่อยนะ อ่ะ เนี่ยที่แล้วเห็นไหมคะ เนี่ยออก06เห็นไหม เนี่ยกลับเป็นถ้าไม่กลับก็ไม่ได้เงินเนาะ แต่อันนี้เขากลับให้แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้แคปใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชอบอันไหนจัดอันนั้นนะคะ อันนี้ก็อาจารย์ก็จัดมาให้ทุกอย่าง อยากได้สูตรโต๊ดถามมาไม่ได้แจกฟรี <coughs> ขออภัย สูตรโต๊ดเนี่ยอาจารย์ขายนะทำบุญนะคะทำบุญเนาะ แล้วก็วันนี้อาจารย์ก็ส่ง ไปตาม เพจ VIP นะ ว่าใครอยากทำบุญกับคนป่วยด่วนๆมาก็ช่วยซื้อของได้ช่วยอะไรได้ ก็ส่งไปตามพี่น้องก็คงได้เห็นนะที่ VIP ก็คงได้เห็นใครอยากจะช่วยบุญอะไรก็ทำบุญนี่มัน <coughs> ได้เห็นนะ <coughs> ขออภัยพี่น้องทานน้ำไป ถ้าอากาศมันชื้นๆหน่อยอาจารย์ก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ย พี่น้องแคปได้นะคุยกันไปอาจารย์ก็จะให้แคปได้ กาแฟเนาะอย่างที่พี่น้องถามมา ไม่ต้องกลัวว่า จะทานไม่ได้ <coughs> มีโรคประจำตัวทานไม่ได้ไม่เลย ปลอดภัยเพราะว่าเป็นผลไม้นะคะพี่น้อง <coughs> โอ้ย อะไรนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> แล้วก็ อยากจะทำบุญก็เนี่ยได้ของอร่อยไปทานนะคะคือกะปิหวานกะปิเค็มแต่ไม่เค็มนะคะเขาเรียกว่ากะปิเค็มก็คือกะปิทำกับข้าวเนาะแต่ไม่เค็มเลยพี่น้องกาแฟก็ทานลดความอ้วน แล้วก็เป็นยาระบายไปในตัวใครที่เคยได้ทานแล้วก็สั่งกันเป็นประจำตอนนี้ขาดก็สั่งแต่บอกก่อนอย่างที่ว่านี่เห็นไหมโทรตามกันน่ะเพราะว่าอะไรสั่งช้า พอมันไปส่งช้าก็ขาดตอนเนี่ยก็รอกันเพราะฉะนั้นพอใกล้จะหมดเนี่ยสั่งแต่เนิ่นๆให้เหลือสักประมาณ6ซองอย่างเงี้ย6ซองเอาสั่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยท่านหรือว่าเหลือกล่องนึงก็สั่งได้แล้วประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ไม่ทัน แล้วเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ให้ดูแหวนเนาะ <coughs> แหวนจาก อาจารย์ไปเที่ยวต่างประเทศไป ญี่ปุ่นตอนนั้นนานแล้ว แล้วก็เอาแหวนมา อย่างที่ให้พี่น้องดูอ่ะยังคุยยังไม่จบเลยมันตัด เครื่องมันตัดก่อน <coughs> เดี๋ยวอาจารย์ใส่ไว้ให้ดูแล้วกัน เป็นเงินแท้ๆพี่น้อง แป๊บนะ วงใหญ่นะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นแหวนพลอยพลอยเนื้ออ่อนนะ เนี่ยเหมือนกันนะใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะไม่บอกราคาเลยหรอกพี่น้องทักมาแล้วก็เดี๋ยวคุยกันแล้วก็บอกราคาแล้วก็มีแหวน <coughs> อันนี้เป็นไหม ทำจากเงินเหมือนกันอันนี้อาจารย์ทำเองสั่งเขาทำเนี่ย ใครต้องการก็ทักมาเนาะอยากจะใส่ก็ทักมานะ ทักมาได้ นะคะเป็นแหวนผู้ชายก็มีนะใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกไหมดำก็คือ แก้วขนเหล็กเนาะแก้วขนเหล็กพี่น้องอยากได้ก็ทักกันมาใหญ่ เป็นเงินแท้ๆนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสเตนเลสหรืออะไรอันนี้ทำจากเงินเลย ใครสนใจก็ทักมาเนาะ อาจารย์เคยมีกระทั่งเงินประเทศลาวนะ เนี่ย ที่เขาทำด้วยมือเนี่ย อันนี้ต้องเอาไปล้างเพราะทิ้งไว้มันก็ดำอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะเสียบอย่างนี้ ใครอยากได้ก็ทักมาเขาช่างเป็นบาทนะเนี่ยไปล้างเอายาสีฟันถูหน่อยเดี๋ยวก็ขาวจั๊วเลยเนี่ยก็ใส่อย่างเงี้ย <coughs> อาจารย์ก็ปล่อยทุกอย่างอ่ะตอนนี้ช่วยคนป่วยเนาะ คือมีอะไรแล้วก็เราก็อายุมากขึ้นเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะปล่อยดีกว่าให้พี่น้องได้ใช้ได้เอาไปตกทอดใช้ดีกว่า <coughs> มีกระทั่งแหวนปอกมีดเนี่ยเล็กๆเป็นเงิน ใครอยากได้อะไรก็ทักมาเนาะ วันนี้ก็เข้ามาคุยกันนะก็เอาหวยมาให้แล้วก็สัญญาว่าจะ สอนสูตรให้นะคะพี่น้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวอาจารย์พอให้หวยเสร็จอาจารย์จะนั่งสอนสูตรเลยเนาะให้หวยครบแล้วก็จะสอนสูตรตามที่เคยสัญญาไว้นะคะเนาะ หวังว่าพี่น้องเข้าใจนะคะอาจารย์ก็งานด่วนงานยุ่งเหมือนกันเยอะมาก เมื่อคืนออกมาดึกมากอีกวันหนึ่งอะออกมาดึกอะเกือบเที่ยงคืน <coughs> เพราะว่าอะไร กว่าจะจองห้องผ่าตัดได้เป็นรายล่าช้าเป็นรายสุดท้ายกว่าจะผ่าตัดได้หลายชั่วโมงแล้วก็อาจารย์ก็นั่งคอย รอลุ้นให้เขาฟื้นแล้วก็ เขาจะต้องเข้าสัญญาเขาไว้ว่าถ้าฟื้นปุ๊บอ่ะจะต้องเห็นอาจารย์เขาก็ต้องรออาจารย์ก็เลยต้องอดนอนรอเนาะ <coughs> ใครอยากทำบุญอาจารย์ก็อยากจะให้พี่น้องถูกเยอะๆนะจะได้มาทำบุญกับอาจารย์ช่วยคนเป็นเนาะช่วยคนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากช่วยคนที่เขาเป็นเนาะไปจับมือเขาดึงขึ้นมาจากเลขศูนย์เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดนะชีวิตอะเนาะใครอยากจะทำบุญก็เนี่ย <coughs> ตามนี้เบอร์นี้นะคะ เราไม่ว่ากันหรอกเท่าไหร่ก็ได้จะซื้ออะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ รวบรวมได้ค่าพัมเพิร์ดได้ค่าน้ำเกลือได้ค่าอะไรก็แล้วแต่ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะ ตามนี้แคปเอาไว้นะคะพี่น้องเผื่อว่าอยากเข้า VIP แล้วก็อยากจะเข้ามาเช่าซื้ออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แคปเอาไว้ไม่แน่บางทีถ้าหากันไม่เจอยังมีอันนี้เป็นหลักฐานก็ยังติดต่อกันได้เนาะโอเคนะคะวันนี้ก็เข้ามาคุยกันเข้ามาให้ สิ่งที่ดีพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวก็ไว้พรุ่งนี้คุยกันใหม่ พรุ่งนี้ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ